สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
มากินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้ได้หยังกิน บ่ได้เฮ็ดวิธีทำเด้อค่ะ แม่ลาวเฮ็ดอ่อมหอย หอยขัวนะคะ จ่งไว้อ่อมอยู่รอบเนี่ยค่ะ จ่งไว้อ่อม ใส่อันหยังก็ผักอีเลิศ ผักชี ผักปัง ทอดหมูเนาะค่ะ หมูทอด นายหัวดำลาวทอดเอา พี่น้อง ส้มกะหล่ำเอาไว้คืนเดียวค่ะ ส้มพอดีกินเลย ใส่หนังหมูพุ้นน่ะ หนังหมูกรุบๆ แซ่บ
ครับ
สินค้าใหม่พี่น้อง หนัง
เอาไว้ปะ
หนังงัว หนังงัวพลอยๆ หั่นเรียบร้อย ขาดแต่บีจีเผ็ด ไม่ว่าจะเฮ็ดจั่งไหน หน่อไม้ต้มเฮาแล้วค่ะ แกงหน่อไม้งามงาม กับนายหัวดำปอกซอยกัน แกงงัวป่ะ ลองชิมดูแบบแซ่บบ้าง ส้มพอดีนะ พอกันไปขายเนาะ สูตรนี้รู้สึกว่าเฮ็ดงามเลย สูตรหน้าบอก แค่ว่าคันเฮาอยากได้น้ำหลาย เฮาต้องต้มข้าวหลายกว่านี้
นั่นพอแล้วน้ำ
มันก็นี่ขายไง มันต้องใส่ถ่วมเด้ถุง มันต้องใส่ถ่วมถุง
คือเบี้ยผักขมเนี่ย เบี้ยผักขมอะ
สัญญาณเป็นต้นคือต้นพริกนะ ไม่เห็นปะ
พริกเปล่าอะ
ต้นมะพริกปลอม แซ่บ ฉันว่าเขาต้องไปทางเนาะ เรื่องกัน <laughs> หนังหมูร้านแล้วงามอยู่ หนังหมูอัน ถุงของพี่หมอนเพิ่นตักให้เราหลาย แล้วก็ลำมาฝาก เขาก็คั้นส้มแล้วก็ แซ่บ บางหอยก็อยากได้หลายๆ อยู่แล้วค่ะ มันบ่มีหลาย หอยขัวมันก็แซ่บอีหลีอะ
แซ่บไหม
ส้มอยู่ แต่ว่าเขากินเขาจะค้นหาหนังหมู เบิ่ง ว่ามันเฮียเปิดเพลงบ่ฮะ
มันยังไงครับ
เราร้องอะไรเนี่ยก็ แล้วก็ติดติดลิขสิทธิ์อีกแล้วนะพี่น้อง มาคัดอันยัง คัดอันยังก็แล้ว คัดบักบก เฮ็ดไปประกอบบักบกอยู่บ่เนี่ยค่ะ มื้อนี้เฮ็ดเวียก น้องสายแม่ มาเฮ็ดนำ ให้ไปอยู่แผนกบักบก <laughs> พอได้แบ่งงานกันเฮ็ดค่ะ นี่ล่ะ
เอาบ้าง
สมัยตะกี้เนาะ หนังนี่ว่าสาวเสริมแบบนี้แหละที่สาวเสริมมาขาย เลาะขายนำบ้านเนาะ
แม่น
ไทบ้านเพิ่นเฮ็ด อันนี้อ่อมหอยแล้วค่ะ
มาชิมเถอะ ชิมบ่ได้ครับ
อิ่มนะ พี่น้องเพิ่นเห็นบักหอยบ่ หนักนะคะ สิว่ายังดำคือเหลืออยู่นะคะในกล่อง อ่อมหอยขม หอยขัวนะคะ นั่นแหละ พี่น้องเพิ่นบ่ได้หลายเจ้าอยู่ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ สาวเสริมก็มีเป็นบางรอบบางรอบแค่นั้นเนาะ สิว่าหยังต้องหอยอะ เฮาไปงมเอานำแม่น้ำก็ยังอึดซุมื้อนี่น่ะ ไอ้หอยขัวซะสิพอแรงเพิ่น
แซ่บเนาะ
แซ่บเลย เฮ็ดแจ่วบักเลนใส่หนังแฮงแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กำลังถามเพิ่นอยู่ ว่าเพิ่นจะเฮ็ดได้หลายบ่พี่น้อง ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดีแล้วล่ะแบบเนี้ย หนังฟูหนังนุ่ม
นุ่มดีครับ
นุ่มดีเลย เนี่ย พี่น้องเบิ่ง เอามาใส่แจ่วบักเลนเนาะ เห็นบ่ค่ะ เป็นชิ้นแบบนี้เลย เนี่ย น้องไปใส่แกงขี้เหล็ก เฮ็ดแจ่วหรือว่าจะก้อยเนาะ สารพัด ซุป พล่า ยังอีก เฮาเฮ็ด ผัดก็ยังสิได้เนาะ
เย้ย
เย้ย
เย้ยก็แซ่บ
ผัดจังโก้หนังมันนั่น แซ่บ มั่นใจ หนังงัว ซั่วเพิ่นสิได้เนาะ เพิ่นไปเอาฟืนมา ผู้ที่เฮ็ดหลายๆ เพิ่นสิมีเตาซี่ขึง เพิ่นมีเตาเผาอะ ซี่ขึงใส่
โอ้ แซ่บครับ ให้เพิ่นเฮ็ดดีๆ เฮ็ดตามเชือกมาเป็นลายมา หมากย่อยสดน้ำหนุนสายไฟนะ เพิ่นเฮ็ดดีๆ หมากอะไร
หมากกระทกโลกหรือหมากอันเสาวรส พี่น้อง หน้าเต็มปุลุ มื้อนี้น้อยก็อ่อมแล้วเด้อค่ะ เอาไป มันก็ได้ น้อยๆ น้อยๆ ไง เขาบ่ได้คัดหลาย ผสมกันไปหมด ของมันอึด อันนี้พี่น้องเห็นแต่น้อยๆ เนี่ย มันเหลือเลือก
เลือกให้พี่น้อง
เขาเลยบอกว่าเอาไปอ่อมเนี่ย วันนี้เขาเสริมมาซาก็แม่เราก็เลยอ่อมไปละ พี่น้องก็เห็นวิธีอ่อมหลายอยู่ดอกเนาะ
โอ้ อยู่ในอิ่มครับ
มื้อนี้เฮ็ดเวียกหมดมื้อ
ทำไปแล้วนี่บุกต่ออีก
ทำไปแล้วค่ะ เหลือบักขามกับบักบก บักขามเปียก ทั้งไปเหมาต้นไว้ไว้นำกะสองสามต้นอยู่ค่ะ เดี๋ยวมันสุกเพียงพอแล้วเราไปซั่นเอาเนาะ เอาด่างไปเฮ็ดเนาะ
ด่างไหน
ด่างเขียวเขาเนี่ยไปปู มันก็ไปตกของกินดิน
เออ มัน
แล้วเก็บมันต้อมด่างรถ
แต่มันหลายเนาะ มันต่อไปหมด
แซ่บ เอาหน่อไม้ไปไว้ในถุงคือเก่าขายเนี่ยนะ ยังดีๆ อยู่ สิพาพี่น้องแกงหน่อไม้ มื้ออื่น มื้ออื่นแกงหน่อไม้เฮา พี่น้องว่าสาวเสริมนั่งปอกเบิ่งเนาะ เอาเบิ่ง เบิ่ง ความเปลี่ยน
ก็สิแล้วเนาะ
แต่ว่าน้ำกินมันแซ่บ
ว่าตอมดี
มื้อหน้าคันหนังหมูแล้วบ่แพง สำหรับ แล้วมันบ่แพง คันหนังหมูแล้วมี รู้สึกกะลำมาสองหัว ซื้อหนังหมูโลนึง
ไม่เดี๋ยว
เอากะคั่นไปกินแล้ว
อ๋อ
เขาบ่ได้เน้นผักเนาะ
เน้นหนังหมู
รู้สูตรเลยเด้ บ่ได้ยากเด้มัน บ่เคยคั่นจักเทื่ออีหลีเด้อค่ะ เอาละ อิ่มละ เอาละเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้อง สาวเสริมก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเสริมกับนายหุ่นดำนำเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องเด้อค่ะ